มองตายแล้ว ขออนุญาตทุกคนพูดตามนิดนึงครับมองตาเพื่อนด้วยนะฮะมองตาเพื่อนด้วยนะพูดตามนะครับ สวัสดีจ้ะเธอจ๋า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้ะเธอจ๋า สวัสดีจ้ะเธอจ๋า วันนี้ เรามาทำกิจกรรมร่วมกัน
เรามาทำกิจกรรมร่วมกัน
อยากให้เธอ
อยากให้เธอ
เปิดใจให้ฉัน
เปิดใจให้ฉัน
และเราจะเป็นของกันและกัน
และเราจะเป็นของกันและกัน
และเราจะเป็นเพื่อนกัน
และเราจะเป็นเพื่อนกัน
กิจกรรมในวันนี้
กิจกรรมในวันนี้
หนักบ้าง
หนักบ้าง
เบาบ้าง
เบาบ้าง
อย่าถือสากันนะ
อย่าถือสากันนะ
ขอดีดูที่สิ กิจกรรมในวันนี้ อยากให้เธอและฉัน
อยากให้เธอและฉัน
เรียนรู้ร่วมกัน
เรียนรู้ร่วมกัน
นำความรู้ที่ได้
นำความรู้ที่ได้
เอาไปใช้
เอาไปใช้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข เกือบแล้วเกือบแล้ว
ด้านหลังเนี่ยบอกว่า เดี๋ยวมันต้องมาแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย โอเค ก่อนอื่นครับ